สวัสดีครับ บาตรไม้ทำน้ำมนต์นะครับ นี่ครับบาตรไม้นะครับ ขนาดนี้ตามสั่งนะครับ ลูกค้าสั่งไว้ใกล้เสร็จแล้วครับฝายังไม่ได้ทาชะแลกดีเลยครับ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับทรงนี้สวยครับ เดี๋ยวได้ว่าจะทำฝาอยู่นะครับ ใครชอบหรือถูกใจกดไลค์กดแชร์หรือว่าสั่งทำได้นะครับ นี่ครับสวยครับ พานทรงดอกบัว ครับลูกอื่นกันให้ดูนะครับ นี่ ปิดฝาก่อน อันนี้ขนาดประมาณ5นิ้วกว่าๆครับเกือบ6นิ้ว5นิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับนี่ครับ สวยครับ เงาวาวาม ไม่แตกครับ
หมวกกันน็อกลืมหมวกกันน็อก
นี่ลูกน้อยนะครับลูกน้อยลูกมินิใส่สีผึ้งทาปากครับใส่แป้งเจิมนะครับ เอาไว้ใส่อะไรก็ได้ครับมาโชว์ก็ได้ครับสวยครับ ขนาดนี้เอาไว้ทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับทำน้ำมนต์ดูดวง ลายสวยครับ เล็กๆสวยครับ หรือว่าจะสั่งทำลูกใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ8นิ้ว7นิ้วทำได้นะครับ10นิ้ว12นิ้ว ครับ นี่ต้องทาแลกเกอร์อีกนะครับ อันนี้จะลูกใหญ่หน่อยหนึ่งครับ ฝาไม่ใช่ของมันนะครับ เนี่ยทรงนี้กำลังสวย ลายไม้เป็น ลายเป็นมุกเป็นอะไรเลย ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ